สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีมะโรงในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มีอิทธิพลของไพ่นะใบใหญ่เข้ามาวนเวียนอยู่ ซึ่งทำให้เดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีมะโรงจะมีพละกำลังมากๆ รวมถึงจะมีความทะเยอทะยานอาจจะมีการทำงาน การแข่งขัน หรือการคัดเลือกการสอบบรรจุต่างๆนะคะ ซึ่งทำให้เดือนนี้นะคะ ยังทำให้คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ยังเกิดโอกาสอยู่ เรื่องของเล่ห์เหลี่ยม เรื่องของไหวพริบต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะนำออกมาใช้นะคะ ทำให้เกิดประโยชน์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของเตปรากฏไพ่จักรพรรดิ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความเป็นผู้นำความแข็งแกร่งความมุ่งมั่นนะคะ รวมถึงดวงมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่านะ เป็นหนึ่งใบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศอ่ะ ฉะนั้นมองว่านะ เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ย มีเรื่องของความมุ่งมั่น แล้วก็มีความโดดเด่นมากๆ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาล่าช้าบ้าง แต่ถือว่ายังเข้ามาช่วยเหลือกันนะ ในเรื่องของการเงินหรือธุรกิจอยู่ ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายอาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้ ฉะนั้นก็อาจจะต้องไปพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ไปใส่ใจกันให้เยอะๆหน่อย โดยเฉพาะในเรื่องของสถานที่ต่างๆ เรื่องบ้าน เรื่องร้านอย่างเงี้ย ก็ต้องไปคุยกันให้มากๆ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดี หน้าที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาหรือสร้างการเปลี่ยนแปลง หรือทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยได้รับการช่วยเหลือในทุกๆเรื่องในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัย สำนักงานร้านค้า ถือว่าเป็นเดือนที่ตำแหน่งของบ้านอาจจะมีคนเจ็บคนป่วยนะ หรือว่าอาจจะต้องดูแลคนเจ็บคนป่วยที่ต้องกลับมาพักฟื้นที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงบางคนที่อาจจะกำลังถูกขอเช่าบ้าน หรือว่าบริเวณหน้าร้านก็ได้นะ บริเวณหน้าบ้านอย่างเงี้ยอาจจะมีคนขอเช่าขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ ถือว่าตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่ดาบ แต่ว่ามองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรอ่ะมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่ยังทำให้เกิดโอกาสหรือเกิดทรัพย์ในเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่นะคะ ตำแหน่งของบ้านหรือร้าน ถ้าหากมีตรงไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว หรือว่าตำแหน่งไหนนะที่มีแบบน้ำซึมลงมาจากฝ้าเพดานน่ะ ให้ไปแก้ไขจะช่วยให้สุขภาพร่างกายของคนในบ้านดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปปรับทิศการนอนนะคะ นอนให้ถูกทิศนะ จะทำให้สุขภาพร่างกายนะคะ ของคนในบ้านนี่นะคะ ไม่มีปัญหาแหละบางคนเนี่ยนะอาจจะ ในห้องนอนมีห้องน้ำอ่ะ อันนี้ก็ต้องไปแก้ไขนะ เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยถ้าอยู่ในบริเวณที่เรานอนหรือพักผ่อนเนี่ยมันจะมีความชื้น พอมีความชื้นแล้วมันจะเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดได้ง่ายนะ เราก็หาผ้าม่านหรือหาอะไรไปกั้นก็ได้นะคะ หรือทำให้ห้องเนี่ยนะคะ นอนเนี่ยมีความโปร่งสบายแหละ จะทำให้สุขภาพร่างกายหรือว่าในเรื่องของโอกาสนะคะ ต่างๆนะไหลเข้าตัวบ้านหรือตัวร้านได้ดีมากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องอาจจะต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหากัน อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงาน มีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนใกล้ชิดด้วยนะ คนรัก นะ ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจบ้างนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เรื่องงานเรื่องธุรกิจนี่แหละ รวมถึงญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานก็ได้ตกงานว่างงานนะคะ หรือว่าธุรกิจก็ไม่ค่อยเคลื่อนไหว อันนี้ก็ต้องไปให้กำลังใจกันนะ ตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานบริวารที่ไว้ใจได้นะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานถือว่าจะได้ลูกหลานที่น่ารัก ได้อภิชาตบุตร ตำแหน่งนี้คือเรื่องของบริวารนี่ถือว่าดีหมดเลยนะคะ ตำแหน่งของลูกค้าด้วยนะ ก็ถือว่าจะได้ลูกค้าที่อายุน้อยๆอะนะคะ เข้ามาสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเข้ามาใช้บริการ อันนี้มองว่าดีค่ะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงาน ถือว่ายังเข้ามานะผลักดันทำให้คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ มีเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นะ หรือมีเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนนะคะ เกิดขึ้นนะนะ แต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ ก็ให้ยืนอยู่บนความถูกต้องละกัน แล้วก็พยายามพูดคุยกันในเรื่องของการร่วมงานกัน เรื่องของการลงทุนร่วมกันนะคะ มันก็จะเกิดประโยชน์ที่สุด ในตำแหน่งของการช่วยเหลือยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานคนใกล้ชิดนะคะ หรือว่าคุณสุภาพสตรีอ่ะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือกันอยู่ คนที่เกิดปีมะโรงอ่ะมีความรู้สึกที่ดีมากๆ โดยเฉพาะนะคะ มีความคิดที่อยากจะเริ่มต้น หรืออยากจะเดินทาง หรืออยากจะใช้ความสามารถของตัวเองในรูปแบบใหม่ๆ อยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้มีความสุข หรือมีเรื่องของอิสระมากยิ่งขึ้น บางคนมีความคิดอยากจะไปอยู่ต่างประเทศเลยนะ หรือว่าอยากจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางอย่าง หรือว่าการเริ่มต้นชีวิตที่มันมีความสุขอะนะคะ อันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะเตือนคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านความรักหรือความสัมพันธ์เรื่องของมิตรภาพ รวมถึงปัญหาด้านการเงินด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของการดื่มการกินน่ะหรือการสังสรรค์น่ะนะคะ ที่มีมากจนเกินไปอ่ะ อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบ คือเป็นคนที่มุ่งเน้นในเรื่องของความรัก บางทีก็ทุ่มเทมากจนเกินไปนะคะ จนทำให้สูญเสียนะคะ หรือไม่ได้รับการตอบรับบางคนนะคะ ก็ไม่ค่อยที่จะอยากทำอะไรอ่ะ ไม่อยากจะแข่งขันอะไร ทั้งที่มีโอกาสอยู่แล้ว ก็เลยทำให้นะคะ คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยนะคะ ไม่ได้เติบโตอะไรอ่ะนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับที่ด้วยนะ ฉะนั้นนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าเรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์อ่ะ มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่พยายามที่จะกระตุ้นตัวเองอ่ะ ทำให้เรื่องของการเงินนะคะ หรือโอกาสต่างๆนะคะ ให้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีมะโรง มีอิทธิพลของไพ่การทำงานปรากฏขึ้นถึงสองใบ ถือว่างานยังเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคม อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งแหละ หรือว่าอาจจะได้รับความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลบุคลากรต่างๆ ฝึกเด็กอย่างเงี้ยนะคะ หรือควบคุมดูแลในเรื่องของตำแหน่งของคนที่เข้ามาฝึกงานบ้างนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาในหลายๆเรื่องนะคะ หรือว่างานก็ค่อนข้างที่จะสร้างในเรื่องของแรงกดดันแหละ แต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดี คนที่เกิดปีมะโรงนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกันเกิดความลงตัวนะ แล้วก็ทำให้เกิดความก้าวหน้านะคะ ฉะนั้นถือว่างานที่มันยากๆ งานที่มันมีปัญหาแหละ กลับนำไปสู่ในเรื่องของการประสานงานกันที่ดี รวมถึงนะคะ บางคนมีที่ปรึกษาด้วยนะคะ หรือการร่วมหุ้นลงทุนเป็นคู่ มีคู่หูมีหุ้นส่วนแบบนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะยังทำให้นะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าการเงินเดือนนี้ยังส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะในเรื่องของการเงินมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่อายุน้อยกว่านะ น่าที่จะเข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการเงิน ถึงแม้ว่าอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของบ้านหรือร้านบ้างนะคะ แต่ถือว่านะคะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่แย่นะ เป็นโอกาสในเรื่องของการเงินมากกว่า ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของบ้านหรือร้านน่ะ มันจะทำให้เรื่องของการเงินกลับมาเปลี่ยนแปลงนะคะ และทำให้เรื่องของรายได้ต่างๆนี่นะยังกลับมาเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีอยู่นะ การเงินยังมาจากงาน รวมถึงถ้านำในเรื่องของการเงินบางส่วนไปลงทุน หรือไปขยายช่องทางนี่ถือว่ารายได้จะเพิ่มมากขึ้นนะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่การเงินยังส่งผลในเรื่องของโอกาสนะ สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุย อาจจะพบรักต่างวัยนะ หรือนะคะ พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ แต่นะคะ เป็นความรักที่เป็นรักซ้อนนะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบด้วย ต้องตรวจสอบคนที่เราไปติดพันหรือว่าคนที่เข้ามาพัวพันเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นไพ่ที่ปรากฏออกมาเนี่ยก็มีโอกาสที่คนที่เข้ามาเขาจะมีครอบครัวแล้ว อันนี้ก็ต้องไประมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็ค่อนข้างมีปัญหาชีวิตคู่กันมาก่อนนะ มีความหึงหวงกันค่อนข้างมากนะคะ เดือนนี้นะคะความรักก็ยังมีปัญหานะ ฉะนั้นก็ต้องปรับกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของมือที่สามนี่แหละ ก็ต้องรอบคอบให้เยอะที่สุด ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ อาจจะมีปัญหาโรคเก่าๆนะ กลับเข้ามา รวมถึงนะคะ บริเวณทรวงอกหรือเต้านม ช่องท้องกระเพาะอาหาร ระบบทางเดินอาหาร ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี มีอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ปวดเหงือกปวดฟันนะ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอของเหลวในร่างกายนะคะ แล้วก็บางคนที่เป็นหาโรคภูมิแพ้นะ หรือเป็นโรคหวัดด้วย อันนี้ก็ต้องดูแลการทำงานของไตนะคะ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ไม่ค่อยดีนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการดื่มด้วยนะคะ คือรับประทานอาหารที่ถูกต้องแล้วดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอแหละ จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเราเองที่ต้องดูแลนะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้อง รวมถึงคู่ครองคนรักด้วยนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะ เข้ามานะ นี่ก็ต้องไปเตือนกัน โดยเฉพาะช่วงนี้ยังมีเรื่องของการติดเชื้อต่างๆได้ง่าย รวมถึงนะคะในเรื่องของช่วงล่างต่างๆนะคะ หรือว่าโรคทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็ยังต้องไปเตือนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนะยังมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไข โดยเฉพาะนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของบริวาร อันนี้ให้ไปปรับความคิดกัน แล้วคนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยอย่าใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เปิดรับฟังคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วยนะ เป็นเดือนที่นะยังต้องปรับเปลี่ยนหลายๆเรื่องนะคะ แต่ถือว่ายังสามารถแก้ไขไปได้นะคะ แต่ก็อาจจะมีความร้อนอกร้อนใจบ้างนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ด้วย ต้องมีสติให้เยอะๆหน่อย ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็สรุปว่ารายได้การเงินยังดีนะคะ ยังราบรื่น รวมถึงคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะ ยังเข้ามาสนับสนุนด้านการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ไพ่ยิปซีสรุปว่าคนโสดพบรักต่างถิ่นต่างชาตินะ มีโอกาสที่จะพัฒนา แต่ก็อย่างที่พูดไปตอนต้นน่ะ จะต้องไป ไปตรวจสอบด้วยว่าเขามีคู่หรือยังนะคะ ถ้ายังโสดอยู่นะ และเป็นคนต่างชาติพัฒนาได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะ เป็นเดือนที่ความรักยังเกิดความสุขนะ หรือยังมีข่าวดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินการดื่ม เรื่องของของเหลวในร่างกายนะคะ แต่ถือว่านะคะไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรแหละนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ที่ยังฟื้นตัวได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการรับประทานนะคะ จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี้ยังส่งผลในด้านดีนะ มีปัญหาอะไรก็ตามให้กลับไปพูดกลับไปเคลียร์นะคะ จะทำให้เกิดโอกาสมากยิ่งขึ้น รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาร่วมหุ้นลงทุน ซึ่งยังเกิดโอกาสมากๆ แล้วการทำงาน สองถึงสาม คนขึ้นไปนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่านะปัญหาที่ติดขัดด้านการเงินยังแก้ไขไปได้นะ ยังทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของรายได้หรือการเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะพบรักนะ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน หรือว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคนที่มีลูกติดน่ะ เข้ามาพัวพันต้องใจเย็นๆกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาด้วย ต้องใช้เวลา นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ยังเป็นความรักที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันยังปรับกันได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่แสงสุขนะคะ ก็อาจจะบอกว่าให้ระมัดระวังอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลังปวดคอ ปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุหรือการเดินทาง แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ แล้วก็ปัญหาช่วงบนนะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยนะ ก็ต้องดูแลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดนะคะ ปีมะโรงวันอาทิตย์ถือว่าโดดเด่นนะ การทำงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ หรือว่าได้เจอผู้ใหญ่หรือเจอเพื่อนที่ดีเข้ามาอุปถัมภ์กันนะคะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆ จะราบรื่น ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ ดวงมีคนอุปถัมภ์ด้านการเงินแหละ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัย หรือพบรักกับคนที่เป็นเพื่อนกัน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะเจอคนเก่าๆกลับเข้ามาด้วย นี่มองว่ามีโอกาสนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะหรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความรักที่ได้คู่อุปถัมภ์กันนะ เดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางในเรื่องของข่าวดีไปท่องเที่ยวอะนะคะ หรือว่าอาจจะเดินทางไปงานวิวาห์ต่างๆนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการรวมกลุ่มนะคะ ในเรื่องของการแบบกลับมาเจอกันของเพื่อนเก่าๆอะนะคะ ก็ได้นะ นี่ก็มองว่าส่งผลดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่น เรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการทำงานต่างๆ จะเข้ามารายได้การเงินนี่ถือว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักทางไกลนะ ส่วนคนที่มีคู่สามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะ ถือว่าเดือนนี้การทำงานไม่ได้หนักอะไรนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราแบบอาจจะลาพักร้อนนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราหยุดพักงานอยู่ หรือว่าบางคนนี่งานคือไม่ใช่งานหนักอะ่ะ เป็นแบบพนักงานเฝ้าตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะ หรือว่ามีหน้าที่ที่จะคอยต้อนรับแขกผู้ที่มาใช้บริการ คือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงแรมหรือที่พักก็ได้ อันนี้มองว่างานไม่ได้หนักอะไร ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ รายได้ยังเข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็รายได้ยังเกิดสภาพคล่องด้วยนะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังปรับกันได้ เดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพร่างกาย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงาน อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่มีปัญหากับเพื่อนนะคะ รวมถึงเรื่องของการสังสรรค์เรื่องของภาษีสังคมเรื่องของการกินการดื่ม ที่มากจนเกินไปอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานได้รับผลกระทบนะฉะนั้นต้องรอบคอบด้วยส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็ภาษีสังคมแหละทำให้เรื่องของการเงินรั่วไหลออกไปมากส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยมากกว่าหนึ่งคนแต่ยังไม่ใช่ความรักที่ชัดเจนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากันโดยเฉพาะนะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนี่แหละหรือความสัมพันธ์จืดจางลงไปอันนี้ต้องไปปรับด้วยคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะแต่ถ้าคนที่เกิดวันพุธกำลังอยู่ในช่วงที่จะจัดงานมงคล อันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายกับเรื่องของการจัดงานมงคลน่ะนะคะก็ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เข้ามานะคะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าส่งผลดีมากๆนะการทำงานจะมีโอกาสที่จะเติบโตมีความก้าวหน้าโดยเฉพาะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังสอบคัดเลือกหรือบรรจุมีโอกาสที่จะได้นะคะการทำงานกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือการร่วมหุ้นลงทุนต่างๆนี่ถือว่าประสบความสำเร็จการซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนี่ถือว่าเกิดโอกาสส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้นี่นะคะยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะถือว่ายังมีผลประโยชน์ที่ลงตัวนะคะหรือยังควบคุมในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีคนเข้ามาคุยนะแต่จะเป็นความรักที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องของงานธุรกิจหรือผลประโยชน์มากกว่าส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ถือว่าในเรื่องของการทำงานจะมีเรื่องของโอกาสการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะหรือการเปลี่ยนแปลงหรือการทำงานรูปแบบใหม่ๆรวมถึงเรื่องของการเดินทางหรือข่าวดีต่างๆยังเข้ามาด้วยนะคือบางคนนี่แบบทำการไลฟ์สดน่ะนะหรือว่าทำธุรกิจด้านสื่อออนไลน์หรือการค้าการขายก็เกิดสภาพคล่องแหละนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะคะมากกว่าหนึ่งคนนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนไม่ยึดติดนะคะหรือยังเป็นความรักที่ยังให้อิสระนะคะในเรื่องของการคบหาอยู่คนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่หวานชื่นมากๆนะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่สามนะคะเพราะคู่ครองคนรักนี่อาจจะนะคะมีเสน่ห์มากๆนะคะเพราะเป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่ตลกนะคะเข้ากับคนได้ง่ายนะก็เลยอาจจะทำให้มีคนเข้ามาติดพันนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศหรือคนที่มีความคิดที่อยากจะเดินทางถือว่าเกิดโอกาสนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะธุรกิจการทำงานนะคะหรือว่าในเรื่องของธุรกิจด้านนำเข้าส่งออกงานด้านอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นที่ปรึกษาทำงานประจำก็ใช่นะอาจจะเป็นเดือนที่มีคู่หูมีหุ้นส่วนหรือมีการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมอันนี้มองว่าส่งผลดีมากๆอาจจะมีปัญหาบ้างให้ต้องแก้ไขหรือต้องไปควบคุมบ้างแต่ถือว่าเกิดโอกาสนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังมาจากงานอยู่นี่ยังถือว่าส่งผลในด้านดีนะส่วนในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดนะคะมีคนเข้ามาคุยแหละแต่ความสัมพันธ์ยังไม่โดดเด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะก็ยังเป็นความรักที่ต้องปรับกันนะคะ คือคนที่เกิดวันเสาร์บางทีเนี่ยในเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนเนี่ยนะก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามานะควบคุมอีกทีนึงหรือว่าคนที่กำลังเรียนอยู่นะก็อาจจะถูกกดดันจากคุณแม่บ้างพี่สาวบ้างหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงบ้างก็คือเข้ามาควบคุมอ่ะนะคะหรือว่าเข้ามาแก้ไขปัญหาให้นั่นแหละมันเหมือนกับว่าจะมีความกดดันตรงส่วนนี้แต่ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าเข้ามาทำให้เราเกิดโอกาสทั้งเรื่องงานแล้วก็การเรียนซะมากกว่าอันนี้ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีแล้วก็เด่นในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนนะคะหรือว่าเป็นเดือนที่เราต้องหาที่ปรึกษานะจะทำให้เรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะในทิศทางต่างๆนะคะเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะโรง วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอังคารนะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือวันพุธค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ